สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับลูกสาวยายลอง พี่น้อง อู้มื้อนี้ตาทาได้ปลาไหลเด้อพี่น้อง ไม่ไร ได้เยอะกว่าทุกวัน นี่ไรค่ะ
เตา เตา ก็จะมาแกงปลานะคะ
น่ะยายก็สิมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย มาเอ๊ะ ต้อง สองตายาย สองตายายช่วยกันทำกับข้าว
เขายังไม่ได้กินข้าว
หืม ยังบุญรอด หืมรอดให้ยังบุญรอดจะโตนลงแล้วลูกเด้อ อย่าโตนลงมาเด้อ หืม เฮ็ดคือกบสิโตนน้ำแท้ เฮ็ดคือกบสิโตนลงน้ำโตนลงสาเลย เออ ชิว เปิดแล้วพอเปิดเตาแล้ว
มาช่องเลย ข้าว
โอ้บักพริกป่งคัก
พริกเผ็ดเลย
อืมเผ็ดละหน่วยปุ่มๆจังซี้ หน่วยแดงๆจังซี้มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด อันนี้แหละของแท้
โอเค
แกงใส่ผักกาดนี่บ่ยาย
ใส่
ผักอันนั้นยังอยู่เลยอีพ่อผักอีหุ่มนะเอาอยู่บ่ บ่
ใส่ผักชีชมที่ขม
เหี้ยยังบาด
ถ่ายคลิปเยอะ
ขี้อยู่ทั้งวันน่ะเราขี้อยู่ตลอดแต่มันไม่ออกมันโกหก
เดี๋ยวมันเดือดแล้วค่อยใส่ มันยังไม่เดือด
ก็ให้นางมา คั่วป่า มาเบิ่งตาถาคั่วป่าเฮา
อืม
โอ้มันนี้เพิ่นหมานพี่น้องเลย วันนี้ตาถาหมาน
โอ้ย ไม่หมานก็ไม่ได้หรอก มอง
<laughs> มองจากหลัง
หาบไป มองหกหลัง
เออ
สิบแต่
เออ
แต่เอาไปจากหลังเอาไปเจ็ดหลังเอากลับมาหลังหนึ่ง
อืม
มันมืดก่อน
มีบอกใส่ติตา
มันมีบอลใส่นะแต่ว่ามันจะไม่เห็นหู มันมืดแล้ว
โอ้มันคำคำก่อน
ใต้ไฟรถมา ถ้าเอาไปหดสิบหลังแล้วว่าป่านนี้ยังปิดไม่หมด
ในหลายอยู่ คักอยู่ ปลากระตู
มัน
ตากแดดไว้กินสิคะยายก็ได้
ปลากระตูใหญ่เนาะ
มันมองหรือมันก็แล้วแต่มองอันนี้ก็
ปลากระตูใหญ่อยู่เด้
แล้วแต่ตามองตามองเล็กมันก็
ได้ตัวน้อยเด้
ส่วนมาก ส่วนมากก็เล็กนี่แหละมันเยอะ
เนื้อซ้ำนี่แล้วพอกิน
ยายนะไม่เยอะหรอกปลาไม่เยอะเพราะมันห้วยละมันน้อย
อืม
พ่ออย่าเอามีดแหม่พ่อเอาซ้อนน่ะแหม่พ่อ ข้อยละเสียวมีดสิถืกมือเจ้าหั่นนี่
ซ่อนออกเร็วนะ
ไม่ถือ
ซ้อนน่ะขูดกวดกวดกวดโลด แบบมันข้อยย้านมันบริใส่มือเจ้านั่นน่ะ
นี่
ห้วยแล้วเป็นอะไร
อืมช้อนขูดเอาเร็ว
ไม่ชดได้เลยป่าเบิ่งสีมันจางๆ
สีมันจาง มันก็มีตัวสดตัวบ่สดแล้วตัวถือก้อนก็สิบ่สดแหละ
เมื่อวานในถืออยู่ไม่ได้เวลาปิดอ่ะ
บ่
สองตัว
แล้วกระปูก็แหบนะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยปิดไว้สองสองตัว
กระปูนะ
ปิดกระทิมข้าน้ำตัวนึงดึกตรงนี้ มันลืม เวลาว่าจะนำมันนะโอ้ยหมด ว่าแล้ว
ตากแดดเดียวก็ได้ลูกเอ้ย
อืมตัวนี้ดีอยู่
เอาไว้แกงใส่ผักยามแลง ยามบ่มีอาหารเอามาแกงใส่สองสามตูพอกินน้ำมันแหละ แนวนี้แหละชีวิตของแม่กับพ่อนะใช้ชีวิตนะชูเมื่อกะ ไม่ได้เปลืองยังได้ตูนะ
ว่าเขาไม่ได้ใช้เงินกันหรอ
อีหลี
อืม
เรื่องจริงอันนี้นะ
โอ้
ปลานี่ก็คนละตูก็อิ่มแล้ว สูนะ ก็คือสูได้
กินข้าวไม่ใช่กินปลา
อืม แม่นความ
กินพอมันเป็นวิตามินในปลา พอเน่าเข้าลงท้อง
อันนี้ได้กินเป็นเดือนพุ่นแต่อันปลาหมึกอันนั้นยังบ่ทันกินอยู่ยังเอามาเฮ็ดกินปลาหมึกที่บักห่ำกินน่ะนะยังแผ่นนะ
อืม ปลาหมึกสดนะ
มาผัดกับข้าวกินเฮ็ดหยังก็กินจ้ามกินแล้วข้อมึงมากเลยไปเลยเฮ็ดกินส่งมาให้แล้วเขาส่งมาอีกอยู่ได้หังยังบ่ฮอดปลาเค็มอันนั้นน่ะ
อืม
ปลาเค็มก็มาผัดใส่ผักอันนั้นนะผักเพื่อว่าที่เขาผัดกันน่ายเลย
ผักอิหยังแม่
ปลาเค็มเขาผัดใส่ผักคะน้านะ
อ๋อ
แล้วก็หุงข้าวขึ้น
เออ
วินให้เด้อ
เดือดแล้วแกงปลาเชื่อมอันนั้น
ปลาเสื่อมปลาเชื่อมใจ
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมเบิ่งหม้อยายยายเอาปลาลงหม้อสหม้อยายสิ
อุ้ยไปขึ้นได้เลย
อืมคือเราเองแหละทุกมือว่าแต่อั่นอย่าหลุดลงปอนคั่นแหละ
เอาไว้หั่นละอย่าไปใกล้กันมันเลยระเบิดนะ
โอ้ย
โทรศัพท์ผู้ใด
แม่นอยู่บ่ยาย
เออ
แม่นอยู่บ่อ่ะจ้าขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้าเด้อแกงบ่ทันสุกก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อมันหยัง
เอาเอา